สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา Snuft สำหรับวันนี้ครับ
ครับ
ก็จะเห็นแปลกๆตาหน่อยเนื่องจากว่า มีสถานการณ์โควิด -19 นะครับ พวกเราเลยไม่สามารถมารวมตัวกันได้ แต่ว่าวันนี้นะฮะ เราก็จะมาเล่น Snuft เล่นเกมกันในช่วงใหม่ นั่นก็คือ Play ForHome
เฮ้ย
เอาละครับ ด้วยความที่ว่าต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามา ทำให้พวกเราอยู่ใกล้กันมากขึ้น แต่เกมเราก็ยังพยายามจะหาเกมที่สามารถเล่นกันได้ โดยเกมที่เราจะเล่นเป็นเกมอะไรครับกัน
เกมเกี่ยวกับต้องบอกก่อนว่าพวกเราทุกคนค่อนข้างชอบดูฟุตบอล เลยจะหาเกี่ยวกับนักฟุตบอลมาเดี๋ยวผมไปเตรียมโจทย์มาแล้วอาจจะเป็นให้เอารูปให้ดูแล้วให้สองคนทายกันว่าใครเนี่ยเป็นคนที่ ทายได้ก่อนแต่รูปไม่ใช่รูปปกติรูปเป็นรูปที่แบบเห็นแค่ลูกตาซูมมาใครผลัดกันตอบ มีอยู่คนละห้าข้อใครตอบเหมือนเตะจุดโทษ ถ้าตอนสุดท้ายใครได้คะแนนน้อยสุดคนนั้นแพ้ บทลงโทษเนี่ยบทลงโทษเนี่ยก็คือหาของแถวๆนั้นอะโต๊ะคอมในบ้านอะลงโทษดูลองหาดู อะไรก็ได้ปากกาเขียนหน้าสีทาหน้าอะไรก็ได้แต่ห้ามโกงนะห้ามโกง แต่ว่าเดี๋ยวให้เลือกเลยดีกว่าให้เลือกแล้วก็ลองหยิบมาว่านี้คือบทลงโทษของตัวเองลองหาดูลองหาดู
จะดม
ยาดม เอามาทำอะไรยัดตูด
เมจิก
โบตัน
ยัดตูด
โห
นี่ดีกว่า หามาคนละสองอันดีกว่าแล้วให้ฝั่งตรงข้ามเลือกดีกว่า
ชิบหายแล้ว
แอลกอฮอล์
แดกไหม
กรรไกร
แอลกอฮอล์แดกนะ
เอาเจอแล้ว
กรรไกรตัดเล็บ
ปากกาแต่ปากกาขิงกระดาษกับ
ไอริน
อ๋อผมมีอีกอันนึง
อ่า
ขนม
เจอ
ขนมได้โรยตัวขนมมึงโรยตัว
แป้งว่ะ
อ่านะเลือกมาคนละสองอันแล้วให้ฝั่งตรงข้ามเลือก
แป้งควบคุมความมัน
อ่า
โอเคเพื่อนผมมีอยู่
ไอรีนเลือกก่อนไอรีนเอาอะไร ให้บอลเอาอะไร
นี่
เลือกให้กูลีเลือกให้กู
ยาดม
ทำอะไรให้อารมณ์ทำอะไรให้โดมแหละ
อย่าดมให้ดม
ป้ายตา
<laughs> โอ้โห มันเอาอ่ะไอบอลมันเอาอ่ะ
ไอสัตว์
ได้
ไหนดิของมึงมีอะไรนะของมึงมีอะไรนะ
ได้ดิ โอ้แม่ง safe อ่ะ
กรรไกรตัดเล็บ
แม่งเล่น safe อ่ะ
กรรไกรตัดเล็บกับปากกา
เออเอาอะไรเดี๋ยว
กรรไกรตัดเล็บมึงทำอะไรตัดฟัน
ตัดเล็บตัด
อะไร
ฟัน ตัดฟันตัดฟัน
ตัดขนจมูก
เออ
ตัดขนจมูกมันไม่ปากกา เอาปากก
เออปากกา
ปากกา
าเขียนแก้มในเขียนแก้มมันสีแดงไงวง
แดก อ่า
เขียน
อ่
เขียนเขียนห
แดงงี้
า
น้าเลย
เฮ้ย
เออ
ผมผมให้เขียนหน้าเลย
สุดยอดว่ะ
เขียนตามคำพูดไอบอลเปล่าเอาเปล่าเขียน
เพราะว่าไงผมอะ
ก็เดี๋ยว
ตามคำพูดไอบอลเปล่า
ได้ผมทำได้หมดเลยผม
เฮ้ยเออ
เขียนชื่อ
เขียนเลยแบบ
เขียนชื่อกู มึงจะได้รู้ว่า
อ่ะได้
เออ
มึงแพ้กู
ผมชนะบอลผมก็เขียนอะไรอย่างเงี้ยแบบยังไงผมก็ไม่แพ้
อ่า เฮ้ยเฮ้ย
มึงแพ้กูมึงชนะมึงจะเขียนใส่หน้าตัวเองทำเหี้ยอะไร
อยู่แล้ว เพราะผมมั่นใจว่าผมไม่แพ้อยู่แล้ว
นี่ ถ้ากูแพ้เดี๋ยวกูเอาพิมเสนป้ายตาจนกว่ากูจะร้องไห้
นี่
โอ้โห
ถ้าไม่เห็น
เป็นไง
คนจริง
น้ำตากูกูไม่เลิกป้าย
สุดยอด
นี่เป็นไง
กูว่าแม่งร้องก่อนที่ป้ายอีก
ไม่มีแพ้กูบอกเลย
ได้เพื่อน
เอาอะไรบ้างเนี่ยพร้อมมั้ยเนี่ยใครเริ่มก่อนใครเริ่มก่อนปล่อยให้ฉุบก่อนปล่อยให้ฉุบ
มา ไปชุบ จะลำบากหน่อยนะนับ1 2 3นะ
เป่ายี อ่ะหนึ่ง
กู ใครนับอ่ะ
กูหน้าเป็นกูหน้าเป็นกู หนึ่งสองสาม ไอรีนชนะไอรีนจะเริ่มก่อนหรือว่าให้บอลเริ่มก่อน
อ่า ผมเริ่มก่อน
เริ่มก่อนนะ
จัดไป
ได้แป๊บนึงนะคอมพังแป๊บนึงนะ
ใจเย็นนะ
ใจเย็นนะ
เบอร์10นะ
กี่วินะฮะมีทั้งหมดกี่วินะฮะ
5 วิโดยประมาณปะ
อ่า
ห้า
จำกัดโดยประมาณ5 วิแต่ถ้า ระดับลีนก็ไม่น่ายากอยู่แล้วอะครับ
โอ้โห5 วิมันยากมากครับ
เบอร์10นะโอ้โหเห็นโจทย์แล้วเห็นโจทย์แล้ว เริ่มครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
โอ้โห ไอ้เหี้ยอย่างง่าย
โอ้
อะไรวะ
โหโอ้โห
ง่ายชิบหาย โกงปะเนี่ย
บอกแล้วถือว่าเลือกได้ดีถือว่าเลือกได้ดี
ผมขอตอบเป็นคริสเตียโนโรนัลโด
ถูกต้องครับถูกต้องอันนี้
โอ้โห
ง่ายๆอันนี้ง่ายๆ ถือว่าได้ข้อดีได้ข้อดี
เรื่องดี
อะไรวะ
โอ้โห
เรียนนำ 1-0นะเรียนนำ1-0นะ บอลเลือกเลขมาเพื่อนตามบอลละ
เบอร์11ผมชอบไลอันกิ๊ก
โอ้โห
อ๋อ อ๋อนักกีกเจ้านักกีก
อืม
มา
ตรง
คุ
โอ้โห
ยใครเนี่ย
ไอยเออ
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าต้องตอบแล้ว
มาแกเลเล่มั่วแม่ง
มาร์กิเลเล่ลีนลีนตอบได้เปล่าลีนอยากลองตอบไหม
เออ อยู่มาดริดอะแต่จำไม่ได้อะมั้งสาวว่านะแต่ จำชื่อไม่ได้
อ่า เอาอะไรก็คือ
โอ้ซีดอฟ
โอ้เอซีมิลาน
เฮดอฟ
เซดอฟ จริงเนี่ยใช่ป่ะเซดอฟเคยอยู่มาดริดป่ะ
เคยเคยแต่ไม่ใช่ผมทรงนี้นะเคยเคยเคย
ใช่ป่ะ เออแต่กูว่ากูจำได้ว่าอยู่มาดริดอะแต่กูจำชื่อไม่ได้
เอ้ย ลีนสงสัย
ไอ้เหี้ยนั่นโดนัลโดกูซีดอฟ
ลีนลีนสงสัยมีคนร้องไห้แน่ๆเลย
รูปแรกไอ้สัตว์เพิ่งรูป
หนึ่ง
เรียนเอา 1-0เรียนเอา1-0นะ
แรก
ขอเป็นอีกเบอร์หนึ่ง
10กับ 11ไม่ได้แล้วนะ
อีกเบอร์หนึ่งที่ผมชอบคือ
อ่าฮะ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งพร้อมนะ
ครับ
โจทย์มา
โห
เริ่มนับนะฮะ
โอ้
เด็กแหละ
หนึ่ง
ครับ
สอง
ขอตอบ
เด็กแหละ
สาม
เป็น ดีดีเย่บ็อกบา
สี่ ห้า
เฮ้ย
ดีดีเย่ป๊อกบาร์มีเหรอดีดีเย่ป๊อกบาร์
ด็อกบา ด็อกบา
อ๋อด็อกบาร์ด็อกบาร์ด็อกบาร์
ไม่ใช่
บอลบอลบอลลองตอบไหมบอลลองตอบไหมไอ้ดีคำตอบ
มัน
แต่
สุดท้ายฮะด็อกบาร์นะ
อืม
ไอ้บอลลองตอบเปล่า
ไม่รู้ว่ะมันเด็กอ่ะ
อ่ะแล้วคิดว่าด็อกบาร์ไหม
ไม่ใช่ด็อกบาร์
ไม่เอาว่าคำตอบที่ถูกต้องคือ
โอ้โห
โอ้ใครวะ
ปาติ
ใครวะ
ของบาร์ซ่าของบาร์ซ่าเด็กบาร์ซ่าบอลไทยถูกบอลไทยถูกเป็นเด็กแต่ว่า
ไอสัตว์
ไม่ประเด็นคือ
มัน หน้ามันมากูนึกไม่ออกเลยไม่อยู่ใน
กูไม่รู้จักด้วย เออกูไม่อยู่
ไอ้นี่กู
ปาติไ
ในสารระบบเลย
มันเคยลงสนามไหมเอางี้ก่อน
อ ตัวจริงลงบ่อยปาติลงบ่อย
อ๋อเหรอ พลาดแล้วกูไม่เคยดูบอลสเปนนึกมึงเอาสเปนมากี่ข้อเนี่ยไอสัตว์
ลงบ่อยเป็น บอลเลขอะไร ขายเลย
18
เฮ้ยขายเบอร์สองอยากให้ได้เบอร์สอง
18 18
อ่ะ เอาเบอร์อะไร18 18
18 พอสโค18
18อ๋อโอเคคนนี้คนนี้ไม่น่ายากสำหรับบอลอ่าโจทย์ไป
เจมี่วาร์ดี้
อืม
ตอบสุดท้ายเลยว่า
สุดท้าย
ถูกต้องครับถูกต้อง
<laughs> ไง
ถูกต้องอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
ถ้าพรีเมียร์ลีกก็แดกกูยากบอกเลย
อืม ถึงเท่าแล้วถึงเท่าแล้ว ถึงเท่าแล้วไอรีนเอาเลข
เตรียมพลาดลีนเตรียมหน้าเลอะไอสัตว์
เอาเลขอะไร
20
เฮ้ยเบอร์สุดท้ายเลยเหรอ เบอร์สุดท้ายนะโอ้อันนี้ดีน่าจะได้ไม่น่ายาก
เอาอีกแล้วน่าจะได้เนี่ยกดดันกูมากเลยบอกตรง
โจทย์ไป
โห
อ้าวบุฟฟอน
<laughs> คำตอบสุดท้ายป่ะ
จามลุยจิบุฟฟอนตอบสุดท้ายครับ
ถูกต้องครับโอ้โห
มันได้แต่ข้อง่ายอ่ะ
โอ้ไม่รู้มึงเลือกเลขกันเองกูสุ่มอ่ะ
เอ้ย
2-1 นะ2-1นะ2-1นะ
โอ้โห
2-1นะเอางี้ดีกว่ากูว่าเราเล่นจนกว่าใครจะได้ห้าข้อดีกว่าใครห้าก่อนชนะดีกว่า
ได้
อ่า
ลูกเราน่าจะพอ ยกเว้นว่าพวกมึงโง่มากแล้วตอบไม่ได้อีกเลยอะนะนะ โอเคนะ
กูว่าน่าจะเป็นเวนั้นแหละเพื่อน
นะ อ่ะต่อไปบอลเอาเลขอะไรเพื่อน
13
13
โอ้ย
โอ้โห อันนี้คือ
โอ้โห
พูดได้คำเดียวนะตอบไม่ได้เลิกดูฟุตบอลไป
เฮ้ย
อุ้ย
ตรงละ
บรูโน่เฟอร์นันเดส
อ๋อ
<laughs> ถูกต้องถูกต้อง
ไอ้สัส มึงก็ไม่ได้อยากกว่ากูเท่าไหร่เลย
เราได้ดี ได้ดี สองเท่าแล้วสองเท่านะ
อืม เอาแบบกูรู้แล้วหลังๆน่ะน่าจะง่ายกูขอเป็น
เออเอาว่ะ
มึงท้ากูประกันว่ามึงบอกว่าเบอร์สองใช่ป่ะ
เออถามเบอร์สอง
เบอร์ห้า
เอาเบอร์ห้า
อ้าว
เบอร์ห้าอ่ะ
พูดสองทำเฮียอะไร
เบอร์ห้าไป
อืม
โอ้โหง่าย
หนึ่ง
เมซุตโอซิล
สอง ถูกต้องครับถูกต้อง
จุดเด่นเขาคือพี่ปรือพี่ตาปรือ
พี่ปรือพี่ปรือ
พี่ปรือ
3-2นะ3-2นะบอลเลขอะไรเพื่อน
เก้า
เบอร์อะไรนะ
เก้า
เบอร์เก้าเป็นตัวเลขที่ดีถือว่า
อ่ะ
เมื่อกี้เบอร์10โรนัลโดเบอร์เก้าจะมีใครวะถูกปะ
เออตะกี้11ซีดอฟไอ้เหี้ย
เออ
อ๋อ
เขาอ๋อแล้วนะบอล หนึ่งครับ
เออ ไอ้เหี้ย
อิตาลี
สองครับ
ใครวะ
สามครับ
มันชื่ออะไรนะ
สี่ครับ ห้าครับหมดเวลาครับต้องตอบ
เหี้ยเอ้ย
เออ
ต้องตอบแล้วครับ ต้องตอบตอบจะอีกเหี้ย
ตอนนี้เป็นโค้ชอยู่
เฮ้ยเขาดึงเฮ้ยเฮ้ยลิงเขาดึงเวลาเฮ้ยคุณ
ยอมยอม
อุ๊ย
ห้าแล้ว
ยอม
ตอนนี้เขา
อ๋อ
เป็นโค้ชอยู่อ่ะ
ยอมเหรอ
ยอมยอม
คำตอบก็คืออเล็กซานโดเดียวเปโลครับ
ใช่
โอ้โหปีโล
เดี๋ยว
กูจำปีโลไม่ได้ ชิบหายแล้วกู
ต่อไปต่อไปดีนะเลขอะไรเพื่อน
เออเมื่อกี้บอลไปเก้ากับ 11
ไม่คิดดูเก้าเก้าเป็นเดียวเปโลใช่ป่ะและ 11 อ่ะเป็นซีดอฟ
และ 11 เป็นเดเซดอฟ
และไอรินดันเลือก10ที่เป็นโรนัลโดง่าย
10 หมายเลข8เบอร์แรกที่เวย์นรูนี่เข้ามาอยู่กับแมนยู
นี่
Okay.
ๆข้อนี้
ใช่ปะวะ
ไปฮะข้อแปดนะ ไป
เฮ้ยมันไม่ขึ้น
อ๋อ
หนึ่งครับ สองครับ
โปเชตติโน่
สามคำตอบสุดท้ายป่ะฮะ
ครับ
บอลลองตอบไหมฮะหรือว่าไม่ลอง
ใช่มันโปเชตติโน่อยู่แล้ว เฮ้ยไม่ใช่อลองโซอลองโซ
เออ
อลองโซ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยกูลืมพูดไปได้ไงวะ
ชาบี้อลองโซ ชาบี้อลองโซอะ
ไอ้เหี้ย
ปอเชตติโน่
อลองโซ
เอาว่ะไอบอลตีตื้นว่ะ
เออแบบ โอ้โห
มันเหมือนปอเชตติโน่เหรอวะ
ตอนแรกตอนแรกอะ ตอนแรกปอเชตติโน่ก็มองเป็นปอเชตติโน่แต่พอกูเห็นเข่ามันอะ
เออ อ๋อเออกูมองไม่เห็น
พอเข่ามันเอ้ยอลองโซ
เลือกเลขอะไรเอาเลขอะไร
อ่าสาม
แนะนำแนะนำเลขหก
สามไปแล้วเลือกสามแล้ว
โอ้ยสามไม่ยากสามไม่ยาก สบายสบาย สามสาม ไปครับ
มา โทนี่โครส
โอ้โหถูกต้องง่ายๆเลยข้อนี้
อืม
สามเท่าอะสามเท่าไม่ง่ายว่ะดี้ไม่ไม่เลือกข้อดีๆวะ
เอ ย ก็คิดว่ามันจะขาดลอย
<laughs> อลองโซ่คนเดียว
เอ้ยเป็นกูอลองโซ่กูก็ตอบได้
ไอ้เหี้ย
<laughs> ตอนแรกมึงก็โปเชตติโน่นะ
กูไม่ได้ กูไม่คิดถึงแม่งด้วยประเด็น
อ่าเลือกเลขมาป่ะ
ไหนๆเพื่อนก็บอกหมายเลขสองมันยากก็เอาหมายเลขสองแหละแพ้ก็แพ้เว้ย
เออแต่ว่าถ้าดูบอลมาเยอะก็คงตอบได้แหละเพราะอันนี้แบบไม่ได้ยากมาก
เฮ้ย
กูดูบอลน้อยมากเลย
ไปฮะ
ไม่ขึ้น
อ๋อ
ฮ่า
กูรู้
ไอ้สัตว์
หนึ่ง สอง สาม
ไอ้เหี้ยกูจำชื่อไม่ได้
สี่ ห้าครับต้องตอบแล้วครับ
เออ เชี่ยกูจำชื่อไม่ได้
ต้องตอบ <laughs> เพราะนั้นเคสโปครับ
เคสโป
เออกูจำชื่อไม่ได้
บอลตอบได้บอลตอบได้ครับเดี๋ยวบอลตอบได้สบายสบาย โอ้ดีเฮ้ยไอบอลต้องแซงละต้องสี่ละ
ฮะ ต้อง ตอนนี้จะเป็นคะแนน4ของกูใช่ไหมงั้นกูเอาเบอร์ 4 เลย
ใช่ใช่ เบอร์สี่เหรอ
เออ
อืมเลือกได้ดีเลือกได้ดี
ลุย
ไปฮะ
แป๊บนึงยังไม่ขึ้นอ๋อมาแล้วหลุยโซเลส บัก
ถูกต้อง
หำน้อยขี้กัด
ถูกต้องถูกต้อง
เรียบร้อ ย
ไอ้
โดนกูแซงแล้วลีน
สัตว์เอ้ย
อาเรียมามา
19ไปยังวะ
โอ้ย
ยัง
ยังยังยัง
19
โห
แมตช์พอยต์กูนะบอกก่อน
เออแอบยากนะแต่ว่า ก็น่าจะได้ ไปครับ ดมยาดมเดี๋ยวดมเยอะเย้ยป่ะ
โหยง่าย
อ๋อเปโดโรดริเกส
หนึ่ง
เฮ้ยไม่ใช่
สอง
ฮะ
สาม
ใช่เหรอ
สี่ห้าตอบว่า
กูตอบว่า เปโดอ่ะ
เปโดนะ
อืม
บูทเก็ต
ผิดครับบอลถูกต้องฮะเลยชื่อว่าบูเกต
เปโดอ๋อไอเปโดอยู่อาร์เซนอลไอเหี้ยเชลซีไอสัตว์
อยู่เชลซี เอาละลีนเป๋
เซอร์จิโอบูสเกต
เป๋ เป๋แล้ว
ไอ้ แดน
เรียบร้อยไอสัตว์เอ้ย
อ่า เฮ้ยมันก็ไม่แน่มีข้อยากอยู่
เอ้ยสบายแล้วเว้ยเอาข้อ7ดีกว่าเอาข้อ7ดีกว่าเลขสวยขอจบแบบ
ข้อเจ็ดดีกว่า อ่า
ท่าโดอ่ะฮู้
อ้าว
อย่างเงี้ย
แต่โดไปแล้วนะ
เออโดไปไหนก็7อยู่ดีไงฮู้
ไปฮะ
ชิบหายแล้ว
สอง สาม
ซีแมนเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เลน่าเลน่าเลน่า
สี่ ห้า ตอบว่าตัวสุดท้าย
เลน่าเลน่า
เออไม่ตอบซีแมนเหรอเดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ส่งเฉลยให้
เอาเลน่า
เอาเลน่าหรือเอาเลแมนเอาซีแมน
เลน่า เลน่าเลน่า
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เปเป้เลน่า
เย้
อ้า แม่ กูนี่มันสุดยอดจริงๆเลย
สุดยอดจริงๆสรุปก็คือบอลชนะไป5-3
5-3
5-3งั้นก็บทลงโทษนะดีน บอลให้เขียนว่าอะไร
เขียนนี่เขียนชื่อบอลบนหัว
จะเขียนยังไงวะ
ไม่รู้อ่ะเขียนไงก็ได้
มองเนี่ยมองจากในกล้องอะมองจากในกล้อง
เออมองจากในกล้องอ่ะเขียนกลับหัวก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
เออ เขียนกับหัวก็ได้
เออ
บีภาษาอังกฤษก็ได้ ภาษาอังกฤษ
เขียนไงภาษาอังกฤษ
บอลแม่งโอ้โห
โอ้ย
ไอชิบหาย
เออ
อะไร
ปอปลาปอปลาเอ้ยไม่ใช่บอใบไม้
อ๋อ ใช่ชื่อมึงมีปอปลาเลยเดี๋ยวก่อน
เออ ลอลิง
มีบอบาเหรอ
ลอลิง เออ เออ เยี่ยม มองกล้องมองกล้องลิน เออ มองกล้อง แล้วพูดว่าผมแพ้ครับ
ครับผมแพ้ครับ
อืม
กูคือ the best
เนี่ย ไอลิน
ครับ
มึงยืนนิ่งๆนะแล้วมึงเอ้ยเอาให้เห็นชื่อด้วยดิเนี่ยแล้วมึงเอารูปมึงไปเป็นรูป thumbnail นะ <laughs> เอาตัวใหญ่ๆนะ ต้องยอมเขานะ ต้องยอมเขานะ
ต้องยอมต้องยอมแหละ
ไม่ยอมต้องยอมแต่ว่าเดี๋ยวเราบอกคนดูก่อนว่าเราจะมีช่วงนี้ในช่วงโควิดยังเป็นอยู่เนี่ยเราอาจจะมีเกมเกี่ยวกับพวกนี้เข้ามาเยอะหน่อย
ครับผม
ใช่ครับ
แบบ เป็น Play ForHome เยอะหน่อย แต่เดี๋ยวไม่ต้องห่วงเกมหน้าเรามีเกมเกี่ยวกับฟุตบอลให้ลีนแก้แค้น
อ่า
ยังให้ลีนแก้แค้นอยู่แต่ว่าต้องคือบอลอยากจะสอนอะไรดีเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลไหมแบบ
เฮ้ย บางทีนายอาจจะต้องดู
มัน
บอลให้ละเอียดกว่านี้
ก็ดูเยอะๆอยู่เลย
อ๋อ
นายกะจะไปนั่งดูไฮไลท์เฉยๆไม่ได้นะ
อืม
ต้องนั่งดูบอลต้องนั่งดูแผนแล้วก็
นั่นแบบ แล้ว
พยายามจำหน้านักเตะหน่อยนะ
อ๋อ
อ๋อ
ผมโทษทีผมจำได้แต่เด็กแมนยูอะ
ไปเวนั้นซะแล้ว
<laughs>
ไปเวนั้นซะแล้วแหม
ผม คือเห็นไหม
ตั้งแต่ขึ้นที่หนึ่งตั้งแต่ขึ้นที่หนึ่งนี่เอิดใหญ่เลยนะเราอะ
พอ
อืม
ตั้งแต่ขึ้นที่หนึ่งของตาราง
คือพอ
เท
เห็นไหมพออลอนโซ
ป นี้ on air อาจจะไม่ใช่ที่หนึ่งแล้วไง
พอ
<laughs>
อลอนโซมาผมจำไม่ได้เลยว่าคือใครว่า คนนี้อยู่ในโลก
อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ด้วยเหรอ
อ๋อ เป็นแบบนี้
ใช่ใช่
อ๋อไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบลองโซ่
เข้าใจเข้าใจได้ โอเค
ไม่ใช่ไม่ชอบดิใช้คำว่าไม่ชอบดิใช้คำว่าไม่รู้จัก
อ๋อ
อ๋อไม่รู้จัก
โอเค
แบบ
ใช่ใช่
มึงหาเรื่องให้คนเขามาคอมเมนต์ด่ามึงเฉยๆอะ
ถ้า อืม เขาบอก
ก็ที่หนึ่งอะครับหนาวอะครับ
เออ
หนาวอะครับ
หนาวอะครับ
อ๋อก็เป็นไง
ไอสัตว์เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเทปนี้ออนทีไอสัตว์ตกอันดับสามสี่ห้ากูฮาเลยนะ
โคตรขิง โคตรขิงโคตรขิง เอาไปวันนี้ก็สำหรับเทปนี้ หมดเพียงเท่านี้ไปก่อน
ครับผม
อย่า
เดี๋ยวฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่แต่ว่าเป็นซีรีส์ Play ForHome ละ ครับ
ครับ
บ๊ายบายครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ผมครับ สวัสดีครับ